titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ตามข่าวล่าสุด ระบุว่ามีศิลปินบางคนได้ใช้รถเช่าคันเดียวกัน แต่ข่าวที่ปรากฏของคนที่เช่ารถก็คือ เซียวจ้านและหยางจือ แฟนซีพีเหมือนได้ค้นพบโลกใหม่ พวกเขากำลังเสพข่าวลืออย่างบ้าคลั่ง บริษัทรถยนต์ที่เซียวจ้านได้ใช้ในปี สองพันสิบเก้า แต่ก็มีศิลปินหลายคนได้เช่ารถคันเดียวกันใน สี่ ปีต่อมา กลายเป็นคำค้นหาที่ร้อนแรง หลายคนบอกว่าเรื่องนี้เป็นเพราะเซียวจ้านที่ดังมาก แม้ว่าเซียวจ้านจะย้ำมากกว่าหนึ่งครั้งว่าเขายังเป็นโสดและโสดสนิท สตูดิโอเองก็ได้ชี้แจงหลายต่อหลายครั้ง ยิ่งกว่านั้นศิลปินทั้งสองต่างก็มีเส้นทางที่เป็นของตัวเอง และพวกเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมาก คำค้นหายอดนิยมที่ปรากฏบนแพลตฟอร์มก็คือ เซียวจ้านและหยางจือในรถคันเดียวกัน หรือหยางจือและเซียวจ้านในรถคันเดียวกัน ฉันหวังว่าคุณจะไม่มีความสุขเกินไป เป็นเพียงรถจากบริษัทรถเช่าที่เปิดทำการ ไม่ต้องพูดถึงศิลปิน ใครๆก็สามารถเช่ารถขับได้ ในแบบหรือสไตล์เดียวกันกับเซียวจ้าน ตัวอย่างเช่น ใน e-Car Rental ควรรับผิดชอบต่อผู้เช่าในการติดตามรถยนต์ ตามตรรกะของแฟนซีพี เซียวจ้านควรรับผิดชอบรถทุกคันที่เขาเช่าหรือไม่ หรือเซียวจ้านควรจะต้องทำลายรถที่เขาเช่าเมื่อหลายปีก่อน และบริษัทเช่ารถก็ไปให้คนอื่นเช่า ในอีกไม่กี่ปีต่อมา อันที่จริง จางรั่วอิน และสุยสินชี ก็เคยเช่ารถคันนี้เช่นเดียวกัน เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว บริษัทรถเช่าคือผู้ชนะรายใหญ่ที่สุดของข่าวลือนี้ และเขาควรขอบคุณแฟนๆของ ซี พี สำหรับการโปรโมทที่กระตือรือร้นของพวกเขา ซึ่งอาจจะมีศิลปินรายอื่นๆ ที่จะเช่ารถในอนาคต โดยปกติแล้ว แฟนๆของเซียวจ้านจะใช้การค้นหาที่กำลังมาแรงนี้ เพื่อโปรโมทกิจกรรมและละครใหม่ๆของเซียวจ้าน หลังจากข่าวของเซียวจ้านแพร่กระจายออกไป การค้นหาที่ได้รับความนิยมจะถูกลบออกในไม่ช้า น่าเสียดายที่ข่าวสารจากฝ่ายของเซียวจ้าน ในหัวข้อนี้มีจำกัด แต่การนินทาสามารถอยู่เหนือรายการบันเทิงได้ เขาประกาศว่าเขาเป็นโสดหลายครั้ง แต่ก็ยังถูกเพิกเฉย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า และการค้นหาเกี่ยวกับขนขาของเซียวจ้าน ที่ร้อนแรงเมื่อไม่กี่วันก่อน ก็คือการขายเครื่องกำจัดขน ในฐานะที่เป็นดาราไอดอล ในเพดานสูงสุดของยอดการเข้าชม เซียวจ้านได้ดึงดูดความสนใจของผู้คนนับไม่ถ้วน ในทุกๆการเคลื่อนไหวของเขา และการเปิดเผยเรื่องรักๆใคร่ๆของเขา อย่างกระทันหัน ได้ทำให้ชาวเน็ตจับตามอง หลังจากที่ได้มีการเปิดเผยว่า เขาหลงรักหยางจือ มีการขี่รถคันเดียวกัน และคนขับรถคนเดิม ที่เคยขับให้กับเซียวจ้าน ก็ได้สร้างความฮือฮาในวงการบันเทิงไปแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ แต่อันที่จริง แฟนๆ ซี พี ป๋อจวินอี้เซียว ของเซียวจ้านได้ผูกพันกับหวังอี้ป๋ออย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่เฉินฉิงลิ่งระเบิด และนักแสดงหญิงทุกคนที่ใกล้ชิดกับเซียวจ้าน และหวังอี้ป๋อนั้น ถูกมองว่าเป็นผึ้งป่าและผีเสื้อ แต่เซียวจ้านและหยางจื่อก็ประสบความสำเร็จหลายครั้ง ในแง่ของการกล่าวถึงของ ซี พี มูลค่าสูง และยังคงดึงดูดแฟนๆจำนวนมาก เราจะเห็นได้ว่าข่าวดีจากเซียวจ้านมีมาบ่อยครั้งในช่วงเวลานี้ การทะเลาะวิวาทที่โรแมนติกได้เริ่มต้นขึ้นโดยไม่คาดฝัน แต่แท้จริงแล้วเป็นเรื่องเท็จและบิดเบือนอย่างสิ้นเชิง แน่นอนว่าเซียวจ้านได้ปฏิเสธเรื่องราวความรักซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็มีความคิดเห็นสาธารณชนที่ไม่ดีอยู่เสมอเกี่ยวกับความรักของเขา เพื่อดึงดูดผู้ที่เสพข่าวลือ บล็อกเกอร์บางคนได้ถ่ายภาพเซียวจ้านบนรถ ร่วมกับหยางจื่อ สตรีหมายเลขหนึ่งที่มีข่าวรักๆใคร่ๆกับเซียวจ้านบ่อยครั้ง พวกเขาได้ใช้รถคันเดียวกัน โดยไม่เปลี่ยนคนขับด้วยซ้ำ หยางจื่อเป็นเพื่อนที่ดีของเซียวจ้าน และยังแสดงละครร่วมกัน มันไม่มีเหตุผลเลยที่จะใช้โพสต์นี้ เพื่อเผยแพร่ข่าวลือ ความจริงก็คือ บริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทให้เช่ารถ เซียวจ้านและหยางจื่อใช้รถร่วมกัน เช่นเดียวกับศิลปินอีกหลายคน สิ่งนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของศิลปิน ซึ่งไม่มีใครกำหนดว่าบริษัทรถเช่าให้เช่าได้เพียงคนเดียวเท่านั้น โชคดีที่บล็อกเกอร์หลายคนที่กำลังแพร่กระจายข่าวลือ ได้พยายามลบล้างเรื่องรักๆใคร่ๆของพวกเขาโดยเร็วที่สุด ในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองดาราชั้นนำในวงการบันเทิง ได้ถูกเปิดโปงเรื่องราวของความรักครั้งใหญ่ ในครั้งนี้ ผู้ที่ทำลายข่าวระบุอย่างมั่นใจว่า เขาได้จับภาพและมีข่าวที่แท้จริงของเซียวจ้านและหยางจือ ทันทีที่ข่าวนี้ออกมา มันก็ทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ บนอินเทอร์เน็ต หลังจากดู ชาวเน็ตหลายคนพูดว่า จริงหรอ ฉันหวังว่าข่าวนี้จะเป็นเรื่องจริง จากข่าวด่วนนี้ เราสามารถเห็นประเด็นสำคัญสามประการก็คือ ในวันที่ สิบเก้า เมษายน หยางจือได้บินจากปักกิ่ง ไปเซี่ยงไฮ้ และลงจอดในเวลา สิบสองนาฬิกา และก็ได้มีรถมารับหยางจือ ซึ่งเป็นเรื่องปกติที่คนดังจะมีรถมารับเขา แต่แฟนๆที่ดูการถ่ายทอดสดเมื่อเร็วๆนี้ พวกเขาพบว่ารถที่มารับหยางจือ ดูคุ้นเคยราวกับว่าพวกเขาเคยเห็นที่ไหนมาก่อน ชาวเน็ตที่ตาดีก็ค้นพบว่า นี่คือรถให้เช่าที่เซียวจาน มักจะใช้เป็นประจำ และคนขับก็เป็นคนเดียวกันอีกด้วย ผู้แจ้งเบาะแสพบว่ารถคันนี้ถูกใช้งานโดยเซียวจาน ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และคนขับก็เป็นคนเดียวกัน ตามที่แฟนๆของเซียวจ้านระบุว่า เซียวจ้านได้เช่ารถคันนี้มาตั้งแต่ปี สองพัน สิบเก้า และเขายังคงใช้มันในตอนที่เขาถ่ายทำละคร เรื่อง Sunshine with Me ในเซี่ยงไฮ้ นอกจากนี้เซียวจ้านยังถูกถ่ายภาพโดยใช้รถคันนี้หลายครั้ง เมื่อเขาถ่ายทำในฉงชิ่งและเหิงเตียน ทำเอาแฟนๆ ซี พี ตื่นเต้นกันยกใหญ่ พวกเขาบอกว่าเซียวจ้านขอให้รถและคนขับรถของเขาไปรับหยางจือ และมีข่าวเพิ่มเติมว่าหยางจือจะบินจากเซี่ยงไฮ้ไปเซินเจิ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน อย่างที่เราทราบกันดีว่าการแสดงละครเวทีเรื่อง Dream Like a Dream จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พวกเขาจึงสงสัยว่าหยางจือจะดูการแสดงของเซียวจ้านหรือไม่ แต่แฟนๆตัวยงได้บอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่เช่าโดยเซียวจ้าน ไม่ใช่รถส่วนตัว การเช่ารถเป็นเรื่องปกติในหมู่คนบันเทิง พวกเขามักจะต้องเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำ และการเปลี่ยนรถก็เป็นเรื่องธรรมดาเช่นเดียวกัน เพราะพวกเขาจะชำนาญเส้นทางในการขับรถมากกว่า ก่อนหน้านี้ รถที่เซียวจ้านใช้ เคยถูกถ่ายภาพกับดาราคนอื่นๆ เช่น ซูสินชือ ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาเรื่องการให้บริการ ร่วมกันกับบริษัทรถเช่า โดยทั่วไปจะมีรถและคนขับเหมือนกัน หากคนเช่ารถคันเดียวกัน คนขับก็จะเป็นคนคนเดียวกัน นอกจากเช่ารถให้กับดาราไปเที่ยวแล้ว ยังมีแบรนด์ที่จะส่งรถให้บริการกับดาราอีกด้วย เมื่อเซ็นสัญญากับธุรกิจของหยางจือ และเสี่ยวจาน ก็มาจากบริษัทเดียวกัน และทรัพยากรของพวกเขาจะทับซ้อนกัน และสำหรับการเดินทางไปเซินเจิ้นของหยางจือ ในครั้งนี้นั้น ก็เพื่อถ่ายทำโฆษณา และทางแบรนด์ก็ไม่ได้จัดเตรียมรถให้กับเธอ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ